ไม่เป็นไรหรอกนะเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่ ไม่เป็นไร แล้วอย่าง ตรงนี้ก็ยังไม่แห้งเลยตรงปลายมันก็ยังไม่แห้งเลย ยังไม่แห้งเลย เดี๋ยวเอาพัดลม เดี๋ยวเอาหอยโข่งเป่านะลูกนะ มันจะไม่แห้งหรอก พัดลมมันไม่แห้งหรอกมันเป็นความรักแล้วมันไม่แห้ง
ไม่เอาพัดลมฝั่งตัวฝั่ง วันนี้เก่งจังเลยถุงเงิน เก่งมากครับ อย่าถ่ายหน้านะเว้ย
นี่มันมีมันระแวงอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเนี่ยโดนเท้าสวกแน่เลยเนี่ยถ้าเป็นรอยลูกนะ
อืม
นะเนี่ยแต่เท้างับแน่เลยชอบไปตอยแยเท้าๆลูกนะ
โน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  ข้างนี้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสร็จแล้วแหละจะเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ย เนี่ย มันคงไม่เข้าหรอกเพราะว่ามันเป็นรอยอยู่แล้วไง รอยอนายไปจีบเทาๆเนาะโดนเทาๆสวก
เสร็จแล้วข้างหนึ่ง เบรกอยู่ข้างเดียว มา คนใกล้อยู่ไหนอะ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จขอเล็มขนหน่อย
ปิดส่วนฝั่งนู้นพัดลม
เสร็จแล้ว
สวยแล้วสวยแล้วลูกสวยแล้วสวยแล้ว
เสร็จแล้วตั้งข้างหนึ่ง
งวดก่อนก็ตัดได้แค่ข้างเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ เฮ้ยแต่วันนี้ยอมนี่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็แห้งแล้วเดี๋ยวแห้งละเดี๋ยวแห้งแล้วละ อืม อืม ไปเหรอ ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาไหนแม่ดูก่อนเออ ไปไหน ไปไหนลูกไปไหนไปไหนลูกยา
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนจะเสร็จแล้วเอ้ยจะเสร็จสองข้างแล้วเหลืออีกสองข้างอะ
อ่ะพักลูกพักลูกพักลูก เดี๋ยวก่อนลูกแป๊บเดียวเดี๋ยวจะเสร็จแล้วนี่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 เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวไปไหนเดี๋ยวไม่ดู
มานี่มา
เดี๋ยวไม่ดูตรงนี้
ลงมา
ต้องตัดออกมา
เล็มเล็มเดี๋ยวเล็มให้
เล็มออกนะตรงนี้เล็มออก
ขอ
มาลูกมา
ไหนๆก็ยืนแล้ว
นะ
อย่านั่งนะ
โอ
ถ้ายืนแล้วอย่านั่ง้นะ
หอม หอม หอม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  หอมนะใจเย็นๆ
มันจะไม่ยอมเสียขนไปตรงไหนเลยใช่ไหม
เดี๋ยวลูกแป๊บเดียวเดี๋ยวเล็มอีกนิดเดียวลูกมันจะได้สบายตัวลูกจะได้สบายตัว
เอาแล้วถ้าเดี๋ยวเตี้ยไม่ไถเบรกให้แล้วจะเบรกยังไง
เดี๋ยววิ่งแล้วมันไม่มีเบรกแล้วลูกนะ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมขนยาวเบรกไม่อยู่เห็นไหมเนี่ย เอานอนมา
อ่ะนอนก่อนลูกนอนก่อนนะ
เอานอนนอนมา
เออนอนนี่นี่นี่อันนี้ไม่จะเล่น
อู้ เล็บ
เออ เออไม่หมดลูกไม่หมดไม่หมดไม่หมดหนึ่งสองสาม
ไม่เอาไปเลย
ไปอ่ะ
เอาหัวไป
เอาหัวหาให้เจ๊เจ๊หาไม่มาเอาหัวหามาเออ
โอ้
เออเอาขา บนบนบนลูกบนเดี๋ยวตัดก่อนตัดเดี๋ยวลูกตัดก่อน เดี๋ยวเบรกไม่ได้หรอกเดี๋ยวเบรกไม่แม่ดูฟันหน่อยดินะแม่ขอดูแม่ดูฟันหน่อยดิ เออยังอยู่ครบยังอยู่ครบหน่ะครบหน่ะลูกครบหน่ะ ไม่ต้อง ครบหน่ะครบหน่ะเออ